เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ อยากจะกลับไป ฟันหน้าเมียสักแผล มองยังไงก็ไม่สวย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewSongDoHe ครับทุกคนนะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานนะครับน้องๆก็คือว่าเราไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าเราไปต่างจังหวัดบ่อยนะคลิปก็ค่อนข้างที่ว่าเยอะมากแล้วก็ดองไว้แบบเนี่ยเห็นไหมท่วมหัวอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็ก็คือวันนี้เราก็จะมาตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะเออมาเปิดคลิปที่จังหวัดตากกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อย insert กลับไปตอนขามานะเพราะว่าตอนขามาผมถ่ายไว้เยอะเลยแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเหมือนมนุษย์ต่างดาวมันแทรกซึมอะครับผมว่ามันดังอะไรไม่รู้ผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างทางเราเจออุปสรรคอะไรกันบ้างครับผมนะไป let's go
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไม่กูหนาว
ไปไหนกันครับ
เฮ้ย
ไปไหนกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีมันจะงออยู่
เออมึงทำดีกว่าดิ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาใครเติมไอ้นี่เติมน้ำมัน
ใครลงมา
ดัน แหม นี่
สงสารเขานะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆนี่ตอนนี้เราก็กำลังเก็บเสื้อก็คือเราจะมาขายที่นี่ด้วยก็คือบางไซส์แม่งมันไม่มีไงไอ้ไซส์ใหญ่ที่ว่าคนสั่งไว้จะมาเอาที่น้ำตกคลองลานมันไม่ได้ไงทุกคนคือตอนนี้ฝนตกแล้วหนักมากแล้วทำให้แบบเสื้อเราค่อนข้างที่ว่าแบบว่า
แต่มันไม่เปียก
เละเทะมากไม่เปียกนะตอนนี้เราก็นี่เดี๋ยวจะเอารถลงกันนะครับ ก็คือเราถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเราไปหาข้าวกินแล้วก็นอนพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ นี่ตอนนี้เราก็ ไม่รู้ว่ารถผมน้ำเข้าน้ำก็คือฝนตกแรงไหมพี่
แรง
โคตรแรงเนาะแรงไหม เอาแล้วทำไมคุณเปิดคาบูไว้อย่างนี้ครับน้องๆงานงอกแล้วคุณต้องถอดคาบูมาล้างแน่ๆเลยนี่
งานงอกแล้วไงทีเนี้ย
<laughs> นี่ครับก็มากันแบบว่า อย่างนี้เลยครับทุกคน ก็ค่อนข้างที่ว่าโอ้ดูสภาพดิผมยังไม่ได้ล้างรถเลยนะ ซึ่งผมไม่ล้างไอ้โซ่ผมอะน่าจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าวะคือมัน แล้วเนี่ย เล่มดีมผมมาหายวะทุกคนแม่งหายหมดทั้งเล่มเลยเซ็งเลยครับผมเลยไม่อยากเอาดีมลงเลยเพราะว่าเล่มหาย โอ้ตายแล้วไซส์อะไรนะ
เอ็มว่ะ
คลิปหายแล้ว
ยาวแขนยาวด้วย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่ตามตามเลย
เราเอาไปซักขายมันจะน่าเกลียดหรอวะเอาไปแจกดีกว่า
ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดพี่
อืมเรายังไม่ใส่เนาะ
ไซส์อะไร
ไซ เอ็ม
ไซส์ เอ็ม ครับ นี่
ไอ้กายเนี่ย
นี่ทุกคน จูวุ่นวายกันนิดนึงวุ่นวายกันนิดนึง เดี๋ยววันนี้คือเดี๋ยวมีอะไรจะบอกทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปอ่างกันครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปอ่างกันมีใครอยากไปอ่างบ้างครับไปได้กัน
ไปไปไป
ไปอ่างไหมพี่ไปไหม ไปอ่างไหมอ่างอะไรพี่
อบนวดครับ
เมื่อผมหมายถึงว่าจะไปอ่างเก็บน้ำโอ้คนละอ่างละโอ้ยจบกัน
ก็จะอ่างนี่
เออพี่ก็จะอ่างอบนวดอย่างเดียวเลย
เอาเอาเอารถเอามีบุญลงคันเดียวไม่ใช่เหรอ
โอเคเดี๋ยวเราเอารถลงกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับ
เอารถกายลงด้วยเหรอ
นี่ เจอกันทริปแน่ๆน้องๆ ปั๊บปั๊บ นี่ มาถึงแล้วครับวันที่ยี่สิบหกเราได้เจอกันแน่นอนครับทริปน้ำตกคลองลานครับ ทยอยเอาลง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมตัดลงในโทรศัพท์ดีกว่าอาจจะไม่สนุกเหมือนในคอมนะเดี๋ยวผมเอาลงเลยในโทรศัพท์นะครับเพราะว่าทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เอานะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนไม่รู้ด้วยว่าผมมาเดี๋ยวผมต้องอัปเดตใน YouTube ก่อนนะครับก็ฝากเมื่อกดไลค์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจก็เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปคืนนี้เลยแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม นี่ อันนี้น้องโควิดเรานะครับไม่รู้ว่าลืมกันไปบ้างยังนะ ลืมไปแล้วบ้างว่าผมมีน้องดีมอ่ะ เออ รู้แล้วรู้แล้วมั้งว่าผมลืมไปแล้วมั้งว่าผมมีดีมอ่ะ นี่ ปั๊บ เออ ยังติดอยู่ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ยังติดอยู่ นี่ ลูกเจ็ดสิบชักเจ็ดนะครับคันนี้
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
เจ็ดสิบไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอานี่ ยักษ์เขียวเรานะครับที่รีวิวไปนะครับ ในปีต่อไปก็คือน้องโควิดนะครับ รถสองคันนี้ก็คือเปลี่ยนจากสเต็ปสนามเป็นสเต็ปดันโลไปแล้วที่เรียบร้อยแต่ก็ ยังไม่ได้ run-in นะครับมีมีมีเสียงที่ว่ามันจะเออแงบนะครับ มีเสียงอยู่แต่ว่าเราก็จะ พยายาม save save เครื่องแล้วกันนะเดี๋ยวกลับไปผมจะจัดทรงใหม่หมดเลยสองคันนะครับนี่ น้ำมันใช้ได้เหรอวะเนี่ย
ไม่
ชิบหายแล้ว
หารู้เลย
นี่ ไม่รู้ว่าคืนน้ำน้ำเข้าหรือเปล่าเนี่ย ไปไปไปนี่ คันนี้จำน้องดีมได้จำน้องวิวได้ป่ะที่ยกล้อ น้องวิวหงายท้องอะจำได้ป่ะ นี่ลงมาแล้ววุ่นวายจัดรถอะรถแค่ไม่กี่คันอะวุ่นวายจัดดูดิก็หลายคนนะ <laughs> นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะรวม แล้วเราจะไปรวมตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเอ้ยไม่ใช่ หกโมงเพราะรถออกเจ็ดโมงรวมที่ปั๊มอะไรนะหนองบัวใหญ่ปะ เออหนองบัวใหญ่นะปั๊มปตทหนองบัวใหญ่โซนโซนตากนะผมไปโซนตากนะทุกคนนะ นี่ผมไปโซนตากนะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าที่ผมลองขี่จากแบบประสบการณ์ผมนะ เกียร์สามแม่งโคตรยาวไม่รู้ว่าช่างตัวเขาใส่สเตอร์มาเผื่อหรือเปล่าสเตอร์หลังผมใส่ยี่สิบสามครับร้อยยี่สิบห้าสเตอร์หลังใส่ยี่สิบสามนี่คือแบบ เพิ่งเคยเจอนะทุกคนเล็กมากผมเคยเห็นมากๆก็ ยี่สิบหก ผมเคยเห็นมากๆคือยี่สิบหก
ช่างยังยืนตาอะอะไร คิดว่าสตาร์ทลง
เฮ้ยมันมันกำลังอัดน้อยแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแข่งวันนี้อันนี้มันเป็นรถดันโลแล้ว อ่าอ่า อย่าบิดอะสตาร์ทอะ เอาสักทีอะ ถ้ามันถ้ามันบิดสตาร์ทเกินสองทีแล้วก็ปิดเปิดใหม่ สตาร์ทเกินสองทีอะ ไม่ต้องเปิดหรอกเสียงดัง ติดแล้วติดแล้ว อะไรกัน
เฮ้ยอย่าจะเต้นหัวเราะ
โอ้โห
อย่าอย่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเอารถของพี่บอมนะครับที่ว่าชนหมาเมื่อคืนเมื่อคืนผมลืมเล่าไปมั้งรถพี่บอมชนหมานะครับก็คือช่วงล่างพังหมดเลยนะครับก็เลยจะมาซ่อมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูว่าที่ไหนครับนี่เป็นไงบ้างครับพี่
สู้ๆครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ ต้องถอดออกเนาะ
ใช่ต้องลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูใหม่แล้วก็ ลองสตาร์ทดูอีกทีว่ามันดับไหม
โอเคอันน้ำมันเครื่องอาจจะแห้งอันนี้ก็อยู่นี่ อยู่กันนี่กันหมดเลยครับนี่ทุกคนนี่อยู่นี่กันหมดเลย ไอ้กาย ทำอะไรครับ ไม่มีอะไรครับน้องๆ ทำอะไรครับน้องๆอะไรครับ เอ๊ะอะไรเหรอ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็รอไม่มีอะไรเดี๋ยวรอล้างรถนี่นี่รถของพวกเรานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะรอ วันพรุ่งนี้อันนี้ก็เป็นเย็นแล้วนะครับผมเลยผมก็ลงตอนเย็นนี่แหละอันนี้ก็เดี๋ยวฝนหยุดก็น่าจะเตรียมรถแต่ผมว่าพรุ่งนี้ ยังไงฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวผมน่าจะ ตอนเช้าเนี่ยผมอาบน้ำอะไรเสร็จใช่ไหมก็น่าจะเปียกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะเอารถยนต์ตามหลังไปนะครับเพื่อ เราอาจจะไม่ต้องกลับมาตาอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปทำธุระกรุงเทพด้วยนะครับไปดูเรื่อง X-Max นะครับทุกคนนะจะแวะไปกรุงเทพสักหน่อยนะทุกคนนะ นี่เห็นไหม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนควรจะให้ความร่วมมือมันจะได้แบบมาได้บ่อยๆนะครับอย่าเบิ้ลอย่ากองตัดนะครับผมถึงอาจจะท่อดังเราเราห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วเรื่องท่อดังใช่ไหมแล้วก็พยายาม save ตัวเองเอาละกันนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับผม